นี่ <laughs> ก็ไม่ได้ลงมานานแล้วเนาะ ก็นี่ก็จะพาไปเปลี่ยนยางตอนนี้ใส่โอริงสีรุ้งค่ะ ก็คือเป็นยางจัดฟันแบบกลมๆเนาะ ยิ้มโชว์ไปหนึ่งแมตช์อีกจ้า ฮิฮิ ก็โอเคเนาะ ชอบมากเลยอ่ะ ใส่มาสองเดือนละ นี่ อุ๊ย หมอเรียก แป๊บนึงนะ นี่ก็อยู่ในช่วงที่ต้องมาแปรงฟันนะคะ เพราะว่าเราเอายางออกแล้วก็อาจจะมีเหมือนกับว่าเศษอาหารเนี่ยมันติดอยู่นะคะ เราต้องมาแปรงฟันใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไป
The year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas. And when you walk down the street,
A few moments later.
นี่ทุกคนดูสิก็เปลี่ยนมาแล้วเขียวแล้วก็แดง ได้ใส่เชนนะ ไม่ได้ใส่สีรุ้งแล้ว นี่ เข้าธีมมากดูสีเขียวแดงเห็นไหม
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you.
ก็เป็น mini vlog เนาะ ก็มินิจริงๆแหละ ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะลงอะไรแล้วอ่ะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิป แนวไหนก็คอมเมนต์ออกมานะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย